เอาเรามาดูข้อที่1กันดีกว่ากับการตะลุยโจทย์มัธยมต้นเอามาข้อที่1เขาให้ a คูณ b เนี่ยเท่ากับ4ไม่รู้ว่า a คือเลขอะไรละ b คือเลขอะไรก็ไม่รู้คราวนี้เราจะหาว่า ก้อนด้านซ้ายที่มีทั้งตัวแปร a b แล้วก็ติดรูทด้วยนะ รวมกับ b กับ a ที่ข้างใน a เนี่ยติดรูทได้เท่ากับเท่าไหร่ งานงอกแล้วก็คือตอนเนี้ย สิ่งที่เราเห็นก็คือมีทั้งตัวแปร a กับ b แต่มันมี1สมการเราก็ต้องไปเอา คำใบ้เงื่อนไขมาจาก a คูณ b นี่แหละงั้นมาเริ่มกันเลย ถ้าเจอแบบนี้เนี่ย ทุกคนจะทำไงก่อนช่วยกันคิดดิ อันดับแรกเราก็ต้องไปหานะว่า a เท่ากับเท่าไหร่ หรือไม่ก็หา b เท่ากับเท่าไหร่แต่ตอนนี้เราหาได้ไหม เราหาไม่ได้เราไม่รู้ว่า a เท่ากับเท่าไหร่ a อาจจะเป็นเลข4 b อาจจะเป็นเลข1ก็ได้เพราะ4คูณ1ได้4หรือ a เป็นเลข2 b อาจจะเป็นเลข2ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นมันมี2ตัวแปร1สมการหาคำตอบไม่ได้แน่งั้นเอางี้ดีกว่า เรามาเล่นกันที่คำถามเลยดีกว่า เป็น ครูนะครูจะเห็นแล้ว a มันอยู่ข้างนอกเนี่ย เราจะ คูณกลับเข้าไปเพื่อดูรูทดั้งเดิมของมันเป็นยังไง ก็จะกลายเป็น a ที่ถูกถอดออกมา1ตัวจะกลายเป็น a 2ตัวน่าจะกลายเป็น 4b แล้ว a ที่กลับเข้าไปเนี่ย จะกลายเป็น 4b a กำลัง2แบบนี้แล้วก็ส่วน a แบบนี้โอเค ที่มามันก็มาจาก <coughs> การถอดรูทนั่นแหละ ต่อไปฝั่งขวาบ้าง ฝั่งขวา เราเอา b ย้อนกลับไปเข้าไปในรูทยัดเข้าไป ก็เลยกลายเป็นรูท 9a คูณ b กำลัง2ส่วนด้วย b แบบนี้ <coughs> โอเค อ้าวคราวนี้ เราก็มาดูต่อ เฮ้ยเลขในรูทมีอะไรตัดกันได้ไหมมีตัดกันได้อยู่นะ ก็คือ a กับ a ข้างบนกับข้างล่าง โชะโชะแบบนี้ ก็เลยกลายเป็น รูท 4ab โอเค บวกกับฝั่งขวาอ้าวฝั่งขวาในรูทมีอะไรตัดกันได้ไหม มี ก็คือตัว b กับตัว b ไงโอเค ก็จะได้ฝั่งขวาเป็น รูท 9ab แบบนี้อ่ะคราวนี้ เลขด้านซ้ายเนี่ยมีรูท4ถอดออกมาแล้วได้เท่ากับ2แล้วก็รูท ab อย่างที่เรารู้กัน ab มันคือเลขเท่าไหร่ a คูณ b ได้4แสดงว่าก้อนนี้ก็คือ4ถอดรูท4ออกมาก็จะได้ออกมาเท่ากับ2แบบนี้โอเค root ab ได้เท่ากับ2นะฮะ ด้านซ้ายจบแล้วมาที่ด้านขวาบ้าง ถอด root 9ฝั่งขวาได้3ถอด root ab ที่ ab เท่ากับ4รูท4ได้2แบบนี้โอเคก็จะได้คำตอบแล้ว2คูณ2ได้4บวกกับ3คูณ2ได้6แบบนี้เพราะฉะนั้นได้คำตอบแล้ว4บวก6เลยได้เท่ากับ10นั่นเองข้อนี้ตอบ10นะครับ โอเคข้อนี้เป็นแนวจัดรูปนะ ตอบเท่ากับ10เอา What happens ตอบเท่ากับ10ตอบโอเค ข้อนี้เป็นแนวจัดรูป ต่อไปข้อที่2ให้มา2ตัวแปรคือ x กับ y เป็นจำนวนจริง <coughs> จำนวนจริงก็คือ เป็นเลขอะไรก็ได้ในโลกเนี่ยยกเว้นจำนวนเชิงซ้อน คราวนี้เขาก็ให้มาว่าเฮ้ยไอสมการพหุนามเศษส่วนตรงเนี้ยเท่ากับสมการพหุนามฝั่งขวาเลยด้านซ้ายเท่ากับด้านขวาอยากรู้ว่า a บวก b บวก c เท่ากับเท่าไหร่เพราะฉะนั้น อันดับแรกทุกคนคิดยังไงก่อน เขาอยากรู้ a บวก b บวก c ก็ต้องไปหาว่าไอ้ a b c เนี่ย มันคือเลขอะไรวะ งั้นเราก็ไปเริ่มกันเลย a อยู่ไหน a อยู่นี่ b อยู่ไหน b อยู่นี่ c อยู่ไหน c อยู่นี่ งั้นเริ่มจากตรงนี้แหละมีอยู่แค่ฝั่งซ้ายงั้นเริ่มกันเลย เวลาเราเห็นเรื่องเนี้ย เรานึกถึง เลขยกกำลังเลย มีเลขยกกำลังกับวงเล็บอยู่ เราก็นึกวิธีการใช้เลย ถ้ามีเลขยกกำลัง กับวงเล็บให้กระจายเข้าไปเอากระจาย เลขยกกำลังที่อยู่ข้างนอกเอา b ตรงเนี้ย ไอ้ b ตรงเนี้ยกระจายเข้าไป ทุกตัวนะย้ำว่าทุกตัว และข้างล่างก็เหมือนกันเราเห็นแล้วมันมีวงเล็บอยู่ ก็เอา3เนี่ยกระจายเข้าไปทุกตัวกระจายไปคูณวงเล็บนะเอามาก็จะได้ออกมาเขียนด้านซ้ายก่อนจะกลายเป็นลบ3ยกกำลัง b คูณกับ x ยกกำลัง2คูณ b ได้ 2b แบบนี้ และ y a คูณ b ได้ ab แบบนี้ ส่วนข้างล่าง เอา3ที่อยู่นอกวงเล็บกระจายเข้าไปทุกตัวคูณเข้าไปทุกตัวเลยกลายเป็น x ยกกำลัง 3c คูณกับ y ยกกำลัง3คูณ4ได้12นี่3คูณ4ได้12แบบนี้ คราวนี้ก็จะได้ออกมาละ เท่ากับฝั่งขวาคือลบ27ใช่ไหมแต่เรื่อง ไอเรื่องเลขยกกำลังเนี่ย คอนเซ็ปต์ของมันคือฐานจะต้องติดลบงั้นเขียนเป็นลบ3ยกกำลัง3แบบนี้นี่ไง3กำลัง3ได้27ใส่ลบไว้ก็เลยกลายเป็นลบ27ตรงกับฝั่งขวาอ่ะแล้ว ก็อีก ตัวแปรหนึ่งที่อยู่ข้างล่างขวาก็คือ x กำลัง3 y กำลัง6เขียนไว้แบบเดิมอ้าวคราวนี้เราก็มาโฟกัสที่ เลขที่น่าจะตัดกันได้ดีกว่า อ่ะมาดูกันนะ ตอนเนี้ย เรามาดูเลขที่พอจะเห็นภาพชัดกันดีกว่า เอาเป็น b ก่อนดีกว่าอ่ะ เรามาเห็นตัวหนึ่งแล้วที่ชัดเจนมากๆเนี่ยก็คือลบ3ยกกำลัง b มันจะเท่ากับลบ3กำลัง3เพราะฉะนั้น b คือเลขอะไร นี่ไง b คือเลขอะไรที่เป็น3เพราะฉะนั้น b ก็ต้องเป็น3เอาได้ละ b เท่ากับ3โอเค จากการเทียบเลขยกกำลัง โอเคได้มาตัวหนึ่งละ หลังจากนั้นเราจะเอาพวกเนี้ยไปหาคำตอบเรื่อยๆเป็นคำใบ้เรื่อยๆอ่ะเราเห็น b เป็นเลขอะไรอ่ะ เอา b เป็นเลข3ใช่ไหม ก็เอา3ไปแทนต่ออ่ะในเมื่อ b เป็นเลข3มาดูก้อนนี้2คูณ b อ่ะ b คือเลข3ก็คือ2คูณ3ได้6แบบนี้ เพราะฉะนั้น เราก็ยังดูไม่หมดฮะ หลังจากนั้นเรามาดู y ยกกำลัง ab อ่ะ a เรายังไม่รู้งั้นเราก็รู้แค่ y ยกกำลัง a แล้วก็ b คือ3ก็คือ 3a แบบนี้ มีอะไรอีกไหม อุ้ยเจออันนึง เพราะว่าตอนเนี้ย เราเห็นอยู่อย่างหนึ่งแล้ว y ยกกำลัง 3a ส่วน y กำลัง12มันเท่ากับ y กำลัง6งั้นเทียบกันเลย ขอมาโน้ตตรงนี้นะจะมาโน้ตที่ y ยกกำลัง 3a ส่วน y ยกกำลัง12เนี่ยที่มันเท่ากับ1ส่วน y กำลัง6เนี่ย ถ้าใครจำได้1ส่วน y ยกกำลัง6เนี่ยเราจะเขียนเป็น y ยกกำลังลบ6ได้ โอเคเขียนแบบนี้ ส่วนตัวนี้ด้านซ้าย ฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขยกกำลังมาลบกันก็เลยเขียนเป็น y ยกกำลัง 3a ลบ12เท่ากับ y ยกกำลังลบ6แบบนี้อ้าวคราวนี้ฐานเหมือนกันละเป็น y เหมือนกันก็จับเลขยกกำลังมาเท่ากันเลย ก็เลยจับ 3a ลบ12เท่ากับลบ6อ้าวเห็นแล้วจัดการย้ายข้างสมการเลย ย้ายลบ12จากด้านซ้ายไปด้านขวาเครื่องหมายเปลี่ยนกลายเป็นบวก12กลายเป็น ลบ6บวก12ได้เท่าไหร่ครับลบ6บวก12ได้บวก6นั่นเองโอเค อ้าวคราวนี้เรารู้แล้วเดี๋ยวเรารู้แน่ว่า a เท่ากับเท่าไหร่ โอเค3คูณอะไรได้6แน่นอน a ต้องเท่ากับ2นั่นเอง โอเคได้ a กับ b มาแล้ว คราวนี้เหลือ c ตัวสุดท้าย c อยู่ไหน c อยู่นี่ c อยู่ตรงนี้แค่ตัวเดียว จาก c เนี่ยเรารู้แล้วมันอยู่บนตัวแปร x งั้นเรามาเขียนเลย มาโฟกัส <coughs> ที่ตัวแปร x <coughs> ก็จะกลายเป็น x ยกกำลัง6จากข้างบนตรงนี้ x ยกกำลัง6ส่วนด้วย x ยกกำลัง 3c เท่ากับนี่1ส่วน x กำลัง3เนี่ยขอเขียนเป็น x ยกกำลังลบ3เลยจะได้ มองง่ายๆอ้าวคราวนี้ มันเป็นเศษส่วนทำให้เป็น1บรรทัดซะ ฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขยกกำลังมาทำอะไร มาลบกันก็เลยกลายเป็น x ยกกำลัง6ลบ 3c เท่ากับ x ยกกำลังลบ3แบบนี้ คราวนี้ เราก็มาโฟกัสที่เลขยกกำลังเลย6ลบ 3c เท่ากับลบ3ถามว่า c คือเลขอะไรจัดการย้ายข้างเอาลบ 3c ย้ายไปฝั่งขวากลายเป็น 3c เอาลบ3ย้ายมาฝั่งซ้ายกลายเป็น6บวก3ได้9เพราะฉะนั้น c เดียวเลยเท่ากับ3คูณ c ได้9 c ก็คืออะไร3คูณอะไรได้9ก็คือ c คือเลข3นั่นเองโอเค นี่แหละเราได้มาทุกตัวแล้ว a b c เพราะฉะนั้น เราอยากรู้ว่า a บวก b บวก c ที่เขาถามคือเลขอะไรก็คือ2บวก3แล้วก็บวก3ได้เท่าไหร่2บวก3ได้5บวก3ได้8นั่นเองตอบ8ไปเลย จบโอ้โหข้อนี้ตึงมือเหมือนกัน